ในแผนที่ครับผมจะมีใส่ให้ดูว่ามันจะมีพื้นที่ที่ผมไปใส่เป็นสีส้มครับพอเราขยายคูเมืองพระนครแล้วเนี่ยเราต้องมีศูนย์กลางในการเป็นศูนย์รวมจิตใจครับ มีป้อมรักษาความปลอดภัยแล้วก็จะมีวัดประจำแนวพื้นที่นั้นด้วยครับมีการสร้างวัดขึ้นมาก็คือวัดมหาพฤฒารามบ้าง วัดโสมนัสวิหารบ้างวัดมกุฏกษัตริยารามบ้างนะครับก็จะมีการสร้างวัดขึ้นไปกับแนวคลองคนจะได้มาทำบุญทำกุศลต่างๆได้ด้วยนะครับเป็นการสร้างปลูกศรัทธาให้คนเนี่ย มั่นใจในการมาขยายพื้นที่ในการสร้างสร้างบ้านสร้างเรือนครับอ่ะถ้าตอนล่างถ้าดูตอนล่างของแผนที่ครับผมจะมีพื้นผังเดิมของวัดแก้วฟ้านะครับอ่ะแล้วมันจะขยับย้ายมานะครับในพื้นที่ใกล้ๆกับวัดมหาพฤฒารามเนาะอ่ะ ซูมเข้าไปดูทางตอนล่างครับบริเวณใกล้ๆกับป้อมป้องปัญจมิตรป้อมปิดปัญจนึกเนี่ยครับลักษณะของป้อมเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงครับมันเป็นป้อมรูปดาวครับ เราเป็นเราใช้วิธีการสร้างป้อมรูปดาวแบบที่เราเคยสร้างมาในสมัยครั้งสร้างป้อมบางกอกในสมัยอยุธยาครับพอในสมัยถ้าคนไหนเคยดูบุพเพสันนิวาสเนาะเราปล่อยปล่อยให้ชาว เจ้าพระยาวิชัยเยนเนี่ยไปไปคุมการสร้างป้อมที่บางกอกทางด้านล่างเนาะแล้วพอภายหลังเนี่ยฝรั่งเศสเขาเขาก็มีการก่อกบฏขึ้นมาเราก็รื้อป้อมตรงนั้นทิ้งไปนะครับแต่เทคโนโลยีตรงนี้เรายังมีภูมิปัญญาอยู่ครับในคราวที่สร้างป้อมในสมัยรสี่เนี่ยเราก็เลยเอาแนวคิดการสร้างป้อมรูปดาวเนี่ยมาใช้ในการทำเป็นป้อมอยู่นะครับแต่ปัจจุบันเรารื้อป้อมทิ้งหมดแล้วครับทั้งแปดแห่งเนี่ยปัจจุบันยังเหลือแค่ป้อมป้องปัจจมิตรที่เดียวนะครับส่วนป้อมปิดปัจจนึกเนี่ยปัจจุบันพื้นที่ของป้อมเนี่ยมันจะเป็นบ้านเรือนไปแล้วนะครับส่วนบริเวณตรงปากแม่น้ำเนี่ยมันจะเป็นที่ตั้งของ River Plaza ที่เขาขายของเก่าครับเถิบขึ้นไปหน่อยจะเป็น บ้านเรือนที่เขาอยู่กันนะครับอ่ะก็จะเป็นพื้นที่ตั้งของป้อมปิดปัญจนึกนะครับอ่ะเดี๋ยวนึกภาพป้อมไม่ออกผมเอาตัวอย่างของป้อมป้องปัจจมิตรมาให้ดูด้วยที่คลองสานครับอันนี้เป็นแนวของกำแพงป้อมอยู่มีตัวพนักที่เอาไว้ป้องกันกระสุนต่างๆมีการทำแฉกออกมาเป็นรูปดาวต่างๆมีเชิงเทินให้คนขึ้นไปยืนด้านบนแล้วก็ดูแลการรบได้ด้วยนะครับ